การ train หนักขนาดไหน และสู้กันขนาดไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ใครจะเป็นตัวแทนคะ
หนูเอง
ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวเราต้องเป็นตัวแทน
ค่ะก็ซ้อมกันหนักมากๆค่ะ แล้วก็ สู้กันมากๆค่ะ จริงๆ พวกเรามีทั้งเรียนร้อง เรียนเต้น เรียนแรปด้วย แล้วก็เรียนการแสดง แล้วก็มีเรียนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ใช่
ในกลุ่มนี้คิดว่าใครเต้นเก่งสุดหรือเท่าๆกัน
จริงๆแบบแต่ละคนคือมีสไตล์การเต้นเป็นของตัวเองด้วย
เชียร์เพื่อน อย่างหนูชอบใครสุดในสายตาหนูว่าเพื่อนคนนี้เต้นเก่งอย่างเงี้ย
ในสายตาห นูชอบน้องซินดี้
น้องซินดี้เต้นสไตล์ไหนถึงบอกซินดี้เต้นเก่ง
น้องแบบเวลาเต้นน้องจะแบบเท่มากๆ
ขอดูซินดี้เดี่ยว
ขอดู
ก้าวมาข้างหน้าเปล่าๆไปเลยเลื้อยหรืออะไรก็ได้อ่ะ one two three come on Cindy hey hey yo hey Cindy hey hey yo hey Cindy hey hey yo hey Cindy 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 hey yo hey
นี่ นี่แค่ตัวอย่างนะฮะ
ตัวอย่าง
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง